ด้านหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ หรือนบยส.35 ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบรถขนผัก โรงคัดส้ม และผู้ประกอบการขนส่งโลจิสติกส์ในพื้นที่ชายแดน 3 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเชียงดาว อำเภอฝาง และอำเภอชัยปราการ เพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยเน้นย้ำกำลังพลที่ประจำด่านตรวจหลักที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้คอยเพ่งเล็งสุ่มตรวจรถขนส่งพัสดุและผลผลิตทางการเกษตร หลังจากในช่วงที่ผ่านมาพบว่าขบวนการลำเลียงยาเสพติดเขาหันมาใช้รถขนพืชผักผลไม้ค่ะในการซุกซ่อนยาเสพติดอำพรางตาเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยกำชับให้เจ้าหน้าที่บันทึกสถิติข้อมูลของรถบรรทุกที่ผ่านจุดตรวจไว้เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการตรวจวิเคราะห์ตรวจจับรถที่บรรทุกยาเสพติดแอบแฝงเข้ามา รวมทั้งมีการสุ่มตรวจสถานประกอบการขนส่งโลจิสติกส์ขอความร่วมมือผู้ประกอบการหากพบพัสดุต้องสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีหรือติดต่อโทรศัพท์ 1386 นอกจากนี้ยังให้ทหารที่รักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจแนวชายแดนซึ่งเป็นช่องทางธรรมชาติด้วยถือเป็นการบูรณาการกำลังสกัดกั้นยาเสพติดในทุกช่องทางเพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็ว